มันคือการขอบคุณนะ
โอ้โหนี่
เออขอบคุณจริง
อันนี้สุดกว่าเยอะ เท่อะ
ๆเออเท่อะ นี่ LINE MAN ขบไหว้กลับด้วยนะ
เออ
เออน่ารัก
เฮ้ยดึงคลิปมา ล้อหรือรถบรรทุกรถคอกแล้วอะ
มันคือการขอบคุณนะ
โอ้โหนี่
เออขอบคุณจริง
อันนี้สุดกว่าเยอะ เท่อะ
ๆเออเท่อะ นี่ LINE MAN ขบไหว้กลับด้วยนะ
เออ
เออน่ารัก
เฮ้ยดึงคลิปมาหน่อย
น่ารักมาก
น่ารัก
มันคือการขอบคุณนะ
โอ้โหนี่
เออขอบคุณจริงๆ
อันนี้สุดกว่าเยอะ เท่อะ
เออเท่อะ นี่ LINE MAN ขบไหว้กลับด้วยนะ
เออ
เออน่ารัก
เฮ้ยดึงคลิปมา